And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. To see you again.
ลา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 ฮ่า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  นี่ในสุดก็ถึงทะเลสักทีนะ เฮ้ยนี่คุณมิสเตอร์แบ็คไวท์นี่คุณไป ได้รถไอ้รถดับเพลิงนี้มาจากไหนเนี่ยเออไม่ต้องแปลกใจแล้วว่าฉันได้มาจากไหนอ่ะอ่ะเฮ้ยฉันไปขโมย สถานีดับเพลิงมาเพราะว่าฉันเนี่ยไม่มีรถส่วนตัวเอ้ามิสเตอร์แบ็คไวท์คุณเป็นคนที่รวยที่สุดไม่ใช่เหรอครับทำไมคุณเป็นวายร้ายที่รวยที่สุดทำไมคุณถึงแบบไม่ไปซื้อรถเองล่ะโอ้ซื้อรถไปก็เสียตังค์อ่ะฉันเอาเงินไว้ไปซื้ออะไรกินดีกว่านะฉันก็ขโมยรถดับเพลิงไม่ใช่เลยเพื่อความชั่วร้ายยังไงล่ะเพื่อ จริงเหรอครับคุณมิสเตอร์แบ็คไวท์ใช่แล้วเออ สวัสดีพ่อแม่ทุกคนกันด้วยฉันก็คือมิสเตอร์แบ็คไวท์คนเก่าคนเดิมนะที่อยู่ที่จะมาวันนี้ก็เป็นวันพักร้อนเองครับ ใช่แล้ววันนี้อากาศโคตรจะร้อนเลยช่วงเนี้ยจริงเหรอครับคุณมิสเตอร์ไวท์ใช่แล้ว ช่วงเนี้ยอากาศก็ร้อนร้อน โอ้ ร้อนชิบหายนะผมบอกเลยถ้าอากาศบ้านเราเนี่ยน่าจะร้อนอีกแน่ครับ โอ้โหเสียง ขออภัยให้มีเสียงเลือกตั้งอะไรไม่รู้นั่นแหละอ่ะฉันอากาศช่วงนี้ก็ร้อนมากครับแล้วก็มีการเลือกตั้งด้วยนะมีการเลือกนายกคนใหม่หลังที่ไอเอบีอ่ะมันไปฆ่าลุงตุ๋ยแล้วลุงตุ๋ยเหรอใช่แล้วลุงตุ๋ยอ่ะมันมีการเลือกใหม่ประชาชนใน Roblox เขาก็ไปเลือกก้าวไกลกันมาหมดแล้วจริงเหรอครับใช่แล้วแต่คนอย่างข้า ต้องเลือกพรรคที่มันชั่วร้ายๆสิจริงเหรอคุณมิสเตอร์แบบว่าใช่พรรคดีๆอ่ะแบบเนี้ยคนพวกมันก็รวยจริงเอ้าทำไมคุณไม่เลือกพรรคดีๆเพราะอะไรทำไมคุณต้องเลือกพรรคชั่วร้ายเพราะอะไรล่ะครับพรรคชั่วร้ายอ่ะมันจะได้โกงกินเงินประเทศชาติจะได้สะใจไงล่ะเอ้า มิสเตอร์ไวท์ทำไมมึงต้องมาเลือกทำไมมึงต้องมาแช่งแบบนี้เพื่ออะไรเอาก็อย่าให้คนมันมันสะอย่าดูความชิบหายบ้านเมืองอ่ะ ของกินเยอะแยะเลยครับใช่แล้ว ของกินอีกนะขอแบบหมูอาหารแล้วกันแล้วก็เค้กแอปเปิ้ล แล้วก็ไอศครีมเบอร์เกอร์ฮะเป็นไงแล้วก็น้ำโซดา อย่างน้อยฉันก็ได้พักร้อนสักทีฉันไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยโอ้โหนี่คุณมิสเตอร์ไวคุณเสกของได้เลยครับเนี่ยคุณนี่สุดยอดจริงนะครับเนี่ยก็ใช่แล้วไง วันนี้ก็เป็นหน้าร้อนแล้วแล้วแล้วทำไมคนที่มาในทะเลเนี่ยทำไมคนหายไปหมดเพราะอะไรครับ <laughs> ก็ก็บอกตรงๆเลยว่าคนพวกมันน่ะไอ้พวกประชาชนน่ะมันเกลียดขี้หน้าฉันไงประชาชนน่ะก็กลัวฉันไงกลัวหนีไปเลยอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีประชาชนจะมาทำร้ายฉันเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณคุณโดนประชาชนทำร้ายด้วยเหรอครับเนี่ยใช่แล้วไงตอนที่ฉันขับรถมาเนี่ยฉันเจอประชาชนมาใช่ไหมมันกำลังมากระชากฉันลงจากรถดับเพลิงอ่ะแต่จากนั้นอ่ะฉันก็ใช้พลังฆ่าคนในเมืองนี้หมดเลยโอ้โหนี่คุณมันชั่วร้ายจริงๆครับเนี่ยทำไมคุณต้องทำแบบนี้เพื่ออะไรกูถามจริงมิสเตอร์ไวไวเอ้าที่ฉันทำแบบนี้ไปเพื่อป้องกันตัวไงล่ะ พวกมันอ่ะมาจะมา ตามล่าฆ่าหัวฉันไงฉันก็ป้องกันไว้ก่อนเลยล่ะเฮ้อเพราะว่ามันจะไม่มีใครมาสู้มิสเตอร์แบล็คไวท์คนอย่างฉันได้ฟังไม่เถอะบอกเลยนะ มาถึงเวลากินแล้ว อ่าอ่าอย่างน้อยก็สดชื่นไปอีกแบบหนึ่งนะว่า หน้าร้อนแล้ว ยังไงของยังไงกูก็ต้องกินแอปเปิลหน่อยแล้วกันนะโอ้โหนี่คุณชิลมากเลยครับเนี่ยใช่แล้วหลังที่ไม่ได้ยึดของโลกมาหลายนาเลยนะกินแอปเปิลหน่อยแล้วกันโอ้ อร่อยอร่อยทุยอะไรเนี่ยนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกินแอปเปิลท่าอะไรของมึงเนี่ย เอานี่กินแม่งเลยปุ๊บนี่เป็นไง ปุ๊บอ่ากินแม่งเลย ช่วงนี้ก็หิวหิว ไม่มีอะไรกินนะแต่ว่าฉันก็ไม่ได้หิวหรอกเพราะว่าฉันเป็นอมตะแล้วเอาไหนคุณบอกว่าคุณหิวไงก็ไม่หิวแล้วไงฉันก็แค่หลอกตัวเองเฉยๆเอาคุณหลอกตัวเองหากินพิซซ่าหน่อยแล้วกันนะนี่พิซซ่าแบบไม่จำกัดแล้วก็เบอร์เกอร์ด้วยเบอร์เกอร์เนี้ยฉันเสกมาเองฉันไม่ได้ไปซื้อที่ไหนมานะ ฉันเสกมาเอง อ่ะ โอ้โหเบอร์เกอร์กินแค่คำเดียวก็หมดแล้วโอ้โหนี่กูโหดเกินแล้วถ้าเป็นไอติมล่ะ ไอติมกูกินแม่งแบบนี้เลยกินนอนแม่งเลยโอ้โหแล้วคุณหัวทิ่มพื้นเหรอครับเนี่ยใช่แล้วไงฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็เป็นวันหน้าร้อนนะครับคือประเทศไทยบ้านเราก็ร้อนแล้วแต่ประเทศในเกม Roblox อย่างเราเนี่ยโอ้โหร้อนมากๆเลยเฮ้อเออเออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจะ มีสูตรพิเศษให้เจ้านะอ้าวแล้วคุณจะมีอะไรฉันจะอาบน้ำให้เจ้าดูนี่อาบน้ำดีกว่าโอ้ร้อนชิบหายโอ้โหมิสเตอร์ไวไฟมึงร้อนขนาดนี้ครับเนี่ยใช่แล้วร้อนมาก นี่แหละฉันต้องอาบน้ำสักหน่อยเพื่อความเย็นยังไงล่ะโอ้โหแล้วน้ำนี้แม่งเย็นด้วยนะ แล้วคุณผมก็ไม่น่าแปลกไม่คุณไม่ประชาชนที่เหลือคุณอะหายไปหมดอะก็มันหายไปหมดไงเพราะมันกลัวฉันไงฉันก็ แต่มันไม่มีตำรวจหรอกนะ ไม่ต้องไปกลัวหรอก ตำรวจกระจอกกระจอกจะทำมิสเตอร์ไวไวคนนี้ได้ฟันไอ้พวกกระจอกนั่นน่ะ มันก็เหมือน เอฟ บี บี แล้วนะ เอฟ บี บี ผมมันไม่ได้กระจอกนะคุณ <laughs> มันก็กระจอกหมดแล้วไอ้เหี้ยเจอคนอย่างฉัน อ๋อแม่คุณเป็นครึ่งฝรั่งและคนไทยใช่ไหมครับใช่แล้ว <laughs> ไม่ต้องแปลกใจหรอก ฉันก็ ฉันก็แล้วพ่อแม่คุณไปไหนครับเนี่ยพ่อแม่ฉันก็ไปทำงานที่รัสเซียจริงเหรอครับใช่แล้วไปทำงานที่รัสเซียแล้วเออฉันไม่ต้องปล้นเครื่องบินดีกว่าเอ้ยฉันเห็นเฮลิคอปเตอร์ โอ้นี่เหรอนี่คือสถานีที่คุณไปปล้นไอ้รถดับเพลิงใช่ไหมใช่แล้วไงมันไม่มีคนอยู่ไงเพราะว่าฉันไปฆ่าตายหมดแล้วโอ้โหคุณก็โหดเกิน <laughs> ฉันก็โหดอย่างนี้อยู่แล้วฉันกลับบ้านก่อนละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวฉันจะโผล่หัวให้เจ้าอีกโอเคไหมโอเคครับคุณมิสเตอร์ไวท์นี่คุณพักร้อนอย่างหนำใจเลยใช่ไหมครับใช่หนำใจแล้ว ถึงเวลากลับบ้านฉันแล้วโอ้โหฉันอยู่มาประมาณสี่วันแล้วน่ะไอสหรัฐอเมริกา Roblox เนี่ยฉันหายหัวไปนานเลยเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนแล้วกันขึ้นเฮลิคอปเตอร์ดีกว่า เฮลิคอปเตอร์ของ นักดับเพลิงนั่นเองแต่กูขอขึ้นหน่อยแล้วกัน ไปเลย ปุ๊บนี่ ลงไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคนเดี๋ยวมิสเตอร์แบ็คไวท์จะมาใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะอันนี้ก็เป็นวันพักร้อนของมิสเตอร์แบ็คไวท์เฮ้อไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันไปเอ้าไหนว่าคุณจะกลับบ้านเนี่ยครับ เดี๋ยวฉันไม่ได้กลับบ้านแม้แต่อย่างไรนะฉันจะเอาฮอนะมาจอดทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะเอาคุณจะเอามาจอดทิ้งไว้ไหนว่าคุณจะกลับบ้านไงฉันขอมาเล่นอีกสักหน่อยก็แล้วกันนะเออมันฉันกลับบ้านไปที่เมืองไทยก็น่าเบื่อเกินฉันขับเฮลิคอปเตอร์ไปที่ทะเลดีกว่าวะโหนี่คุณจะขับมาทะเลเหรอครับเนี่ยใช่แล้ว ฉันจะขับมาที่ทะเลไงล่ะ เพราะว่าฉันอยากเล่นน้ำต่อไงล่ะใช่แล้วไม่ต้องแปลกใจหรอก ทะเลมันอยู่ตรงใกล้ๆอ่ะ เดี๋ยวฉันขอเล่นหนำใจก่อนนะ โอเคนะ โหก่อนจะถึงเฮลิคอปเตอร์ทำไมมันช้าขนาดนี้ครับคุณเนี่ย มันก็ช้าอยู่แล้วอ่ะอะไรของมันก็ไม่รู้นะอืมเครื่องบินไปไหนก็ไม่รู้ สงสัยมันเป็นประเทศใหม่มั้งดูจากทรงแล้วนี่คือประเทศสหรัฐอเมริกา Roblox นั่นเองครับใช่แล้วไม่รู้มันจริงหรือเปล่านะกูขับเฮลิคอปเตอร์มากูขโมยเฮลิคอปเตอร์มา มิสเตอร์แบ็คไวท์ไปพักร้อนนะแต่เขายังไม่กลับง่ายๆนะใช่แล้วฉันไม่ได้กลับง่ายแม้แต่อย่างไรหรอกนะ แต่ขอมาเล่นน้ำหนำใจก่อนก็แล้วกันคุณจะเล่นน้ำอย่างหนำใจหรอครับเนี่ยใช่แล้วไง เอออ่ะอ่ะ อยู่แล้วไอ้น้อง กูบอกเลย นี่เฮลิคอปเตอร์มันขับแบบ auto นี่หว่าเออปล่อยแม่งเลย อ่าลงจอเลย อุ้ยเดี๋ยวมีเครื่องบินพาณิชย์ด้วยแต่เครื่องบินลำนั้นแม่งต้องใช้ วี พี นะช่างแม่งเลยกูไม่กลับแม่งอะไรกูกลับด้วยฮอก็ได้วะชิบหาย ไม่ต้องกลัวหรอก ปะขอเล่นไปครั้งสุดท้ายนะ ฮะอ่ะอ่ะฉันจะเล่นให้ถึงเช้าเลยจริงเหรอครับคุณใช่แล้วไป ลงจอเลย โห มิสเตอร์ไวไวมันเป็นวันพักร้อนของเขานะครับ ปล่อยให้ฉันพักร้อนบ้างนะ โอ้ย ช่วงนี้ก็เย็นมากเลยตอนกลางคืนแล้ว ขอ ขอกินพิซซ่าอย่างหนำใจหน่อยแล้วกัน กินไอติมเพิ่มไปอีก นี่เป็นไง โอ้โห มิสเตอร์ไวไวคุณนี่ชิลเกินนะเนี่ย ก็ชิลอยู่แล้วไอ้น้อง ชิลมากเลยช่วงเนี้ย มันไม่มีอะไรเลยนะ นอกจากที่ฉันเนี่ยไม่ได้ยึดครองโลกมาหนานล้านไม่หายไปนานเลยไม่ไอพวก เอ บี บี กับ เอ บี เอส มันมันคงจะปล่อยใช้ไปแล้วว่าฉันน่ะ ฉันไม่ได้ยึดครองโลกจริงไงมันฉันมันก็คิดว่าฉันยอมแพ้แล้วแต่ที่ไหนได้อะฉันน่ะจะกลับมายึดครองโลกเนี่ยเพราะว่าฉันน่ะมีแผนจะหลอกตาไอ้พวก เอ บี บี ไงจริงเหรอครับคุณใช่แล้วฉันมีแผนจะหลอกตาไอ้พวก เอ บี บี อยู่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวคราวหน้าฉันยึดฉันจะเอาจริงแน่แต่ต้องรอติดตามต่อไปว่าโปรเจกต์ วี บี ผมเนี่ยจะกลับมาทำได้ป่ะดูทรงแล้วคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยก็ยังทำไม่ได้นะก็ต้องขออภัยนะแต่ถ้าคอผมดีเมื่อไหร่ผมอาจจะกลับมาทำต่อได้ก็ต้องรอดูเนาะ เอาเดี๋ยวนะคอคอมพิวเตอร์กูหายเอาสวยละ ไอสัตว์เอ้ย ฮะไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวฉันขี่ ขี่เจ็ตสกีกลับบ้านดีกว่าเอ้าไหนว่าคุณจะขี่ฮอไงก็ดูดิเครื่องบินกูหายใช่ไหมเฮ้เดี๋ยวฉันไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ฉันกลับบ้านแล้วเอาคุณจะกลับบ้านขอให้โชคดีครับคุณขอให้เดินทางคุณปลอดภัยนะเออโชคดีนะคุณเจ้าของช่อง MIBANDFBF ผมจะคิดถึงคุณตลอดกาลโอเคครับผมเจอกันใหม่ครับมิสเตอร์ไวไปละไปละสวัสดีครับไปละเจอกันใหม่นะครับทุกคนผมไปแล้ววิ่ไปละ <laughs> กลับบ้านดีกว่าว่ะ ขึ้นเครื่องบินก็ไม่ได้อีกเครื่องบินต้องใช้บัตร วี พี อีกแล้วก็ไหนเฮลิคอปเตอร์กูหายอีกกูขี่เจ็ตสกีกลับบ้านดีกว่าว่ะไปละไปละบ๊ายบาย